โอเคนะผู้สัตว์สำนักครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หลังจากตามหา ไม่ค่อยภารกิจมากเลยครับผม ภารกิจตามล่าหาแนวแก้ครับผม นี่ลากันเลย โอ้ย ตามล่าเสร็จภารกิจก็มากินต้มยำครับผม นี่ครับผม โอ้ย อุ๊ย เรือทักครับผม ว้าย รักเธอ โอ้ย หากินหัวมันก็ หลักอีกแล้วครับ จะหลากหลายคนเถอะเนาะ นี่ครับผม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจตามล่า ภารกิจออกล่าตามหาแนวแก้ โอ้ย เด่นเป็นพันคันไม่ได้แก้ของครับผม นี่แหละครับผม นี่ครับ ต้มยำครับ อุตส่าห์สำนัก เอาเดี๋ยวผมสวัสดีครับ จังบ่ขวาง นี่ครับ นัวเขาก็เลยเป็นนัวนอนๆ นี่ครับผม กินได้ก็กิน กินไม่ได้ให้หมามากินครับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่นว่า แต่ผมอาจารย์ยิ่งเสือกครับผม <laughs> ห่างไง นี่ครับผม อุตส่าห์สำนัก นี่ว่าก็อิ่มแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เหลือประมาณนี้ครับ เหลือแต่หัวเอี้ยนครับนี่ ใช่ล่ะ นี่ครับ โอ้ สามตัว 100 มาแม่น้ำม้อยครับ สามตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ละ นี่ละ เดี๋ยวผมขออีกจักคำสองคำนะครับเนาะ เพราะสึกว่าจริงเขาแซ่บครับนะ <laughs> คิดถึงแทบจะแนวแก้มีไหม <laughs> สวัสดีครับผม